กินข้าวหรือยังลุงลายคะ งานมาผี เอาเบิ่งดอกนางหนา หัวหลานหลาน ยายโฉมขึ้นไลฟ์เลยยายโฉม หนูจะไม่เล่นด้วย ให้หนูลงก่อนจะเพิ่งไป
สองขึ้นตี 4นั่นน่ะจะเป็นยังไง
ปูแช่น้ำปลา คือมีแต่พริกพี่ดา พริกเยอะมาก
เข้าห้องน้ำเนี่ยเอาพัดลมไปน้ำพร้อม เป่าดากแสบดาก ชอบเผ็ด
ไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลาพริกแช่กุ้ง พี่กินข้าวหรือยังครับ พี่ดาไม่ได้กินข้าวพี่ดากินกุ้งแช่น้ำปลา <laughs> แบบนี้ตาย น้องเงียบอกแบบนี้ตาย เอาพัดลมไปด้วย เอาเป่าดาก